สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมก็สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังคงพัวพันกับดิวเดยองอยู่นะครับลอร์ดด็อบสันครับกำลังอธิบายว่าการที่ Man U นะครับยังคงคาดหวังในดิวของเดยองอยู่หากสมมติว่าแมนยูไนเต็ดนะครับไปปิดดิวอื่นเข้ามาก่อน เงินที่ใช้กับดิวเดยองนะครับอาจจะประสบปัญหาขึ้นมาได้นะครับหากมีความชัดเจนว่า Man U ต้องการมา Man U จริงๆเนี่ยแมนยูไนเต็ดนะครับอาจจะประสบปัญหาเรื่องการระดมทุนขึ้นมาได้อย่างที่ทราบกันดีนะครับมีรายงานจากข่าวหลายทิศทางว่าแมนยูไนเต็ดนะครับกำลังเร่งเครื่องเต็มสูบนะครับเพื่อหวังคว้าเดยองให้ได้ก่อนเกมแดงเดือดในวันจันทร์นะครับซึ่งข่าวชิ้นนี้นะครับต้นตอมาจากเล็กคุกจากค่ายท็อปสปอร์ตนะครับเมื่อวานก็มีการลงเอาไว้นะครับแล้วก็เหมือนจะจางหายไปนะครับแต่เมื่อช่วง 22 นาฬิกาครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากมาเชฟฟาเดคานะครับกูรูฟุตบอลดังที่ระบุว่ามีแหล่งข่าวของตัวเองนะครับที่น่าเชื่อถือบอกว่าข้อเสนอที่ Man U นะครับเคยมีการเสนอให้กับทางเดยองนะครับหลังจากที่สโมสรนะครับบรรลุข้อตกลงตัวเลข 5 ตัวโดยปัจจุบันนะครับไม่สามารถใช้การได้นะครับหาก Man U นะครับต้องการตัวเดยองนะครับก็ต้องทำรายละเอียดสัญญานะครับเสนอไปให้กับทางเดยองพิจารณาใหม่อีกครั้งก็คือที่มีข่าวก่อนหน้านี้ระบุว่าอาลีเดอร์ซุนครับเอเย่นของเดยองเนี่ยมีการทำข้อตกลงกับทาง Man U ก่อนแล้วเป็นอันว่าต้องยุติลงนะครับแล้วต้องมีการพูดคุยกันใหม่ระหว่างฝั่ง Man U กับทางเดยองนะครับ เพื่ออัพข้อเสนอให้ดีกว่าเดิมนั่นเองในเรื่องของผลประโยชน์นะครับก็คือในแง่ของข่าวดีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในเส้นทางที่มีโอกาสได้ตัวเดยองอยู่นะครับแต่อีกมุมหนึ่งนะครับทิศทางของเดยองเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมทีมกับเชลซีมากกว่า อาจจะมองว่าเอเย่นของเดยองนะครับแล้วก็ข้อเสนอใหม่เนี่ยที่เคยคุยกับ Man U นะครับเพื่อเปิดทางให้การเจรจากับฝั่งเชลซีหรือไม่ตอนนี้ Man U นะครับยังคงเจรจากับกองหน้านั้นกระจัดกระจายกันไปหมดนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย